แต่บรรดาที่เมืองที่พุทธศาสนามากที่สุดศาสนสถานขนาดใหญ่ที่สุดคือนครปฐมครับคือเวลาเนี้ยผมกำลังค้านในพวกประวัติศาสตร์ศิลป์เนี่ยมันเรียนมาดูดารายอ่ะแล้วนครปฐมบอกว่าเริ่มมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าโศกเนี่ยมีสมัยเจดีย์สมัยพระเจ้าโศกทวดีคือเมืองที่ได้รับอิทธิพลศิลปะทั้งสถาปัตยกรรมอะไรต่างๆจากปาละแล้วตัวนครปฐมนั้นอาจจะมีศูนย์กลางการเรียนพุทธศาสนาแบบที่นาลันทาไม่มีที่ไหนที่เหมาะใหญ่กว่าแม้กระทั่งพิชยาแล้วการเรียนพุทธศาสนาที่ในดินแดนประเทศไทยนี่ไม่ได้หยุดอยู่แม้กระทั่งนครปฐมมันกลับมาที่อู่ทองอู่ทองเป็นเมืองโทรีรุ่นแรกในสมัยฟูนันและทีนี้ที่อู่ทองเนี่ยมันไม่ได้ล้างเมื่อลดความสำคัญแล้วเนี่ยนครปฐมเจริญแต่อู่ทองยังเป็นแหล่งพุทธศาสนาอยู่และเป็นแหล่งที่มีพระมาเรียนที่นั่นบนภูเขาทำเทียมมันมีไอ้หินศิลาอันหนึ่งที่เรียกว่ามุส
อือฮึ
พยัคฆ์คีรีนะ
คีรี มันล้อมาจากที่โอริสาแม่น้ำมหานทีตรงนั้นมีกลุ่มของมหาวิทยาลัยตรงนั้นนะเพราะฉะนั้นพระพุทธศาสนาของอู่ทองเนี่ยมันเป็นแหล่งสำนักสงฆ์